ในในคลิปอะไรดีวะ
눈에 가득했던 파 도
ทารามุสุเค้ก
너 를 보 며
ดูกู เอา ดูแม่งก็แปลกใจจัด เค้ก
마치 넌
เค้ก
달콤한
What the hell ไร้สาระมีmeme ep ที่สิบเอ็ดเต็มเต็มอืมเต็มคลิปนะครับอืมอืมอาจจะเสียงดังนิดนึง ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนายเบสนะครับก็อยู่กับผมรายการไร้สาระมีmeme ep ที่สิบเอ็ด นะครับก็วันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกตานะครับก็อาจจะเสียงดังนิดนึงก็อาจจะแปลกตานะครับก็ไหนๆวันนี้ อี พี ที่สิบเอ็ดก็วันนี้ผมอาจจะรวมคลิปก่อนจะปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งก็ก็ถ้า อี พี ที่สิบสองเนี่ยคงจะมาแน่ฮะเออภาคเรียนที่สองเจอกันก็ไหนๆก็ดูคลิปไร้สาระมีmeme ของจากต่างประเทศดีกว่านะครับก็ไม่มีรวมภาครวมไทยของต่างประเทศรวมนู่นนู่นนี่นี่นั่นแบบมันรู้สึกแบบว่าดูแล้วมันประหลาดใจเว้ยเออความรู้สึกของคนดูแบบก็ดีไหมดีมากๆเลยเว้ยแบบนั่งอยู่ที่ที่เดิมๆที่เดิมๆไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำไมหลายเดือนไม่หายทำคลิปไร้สาระมีmeme เลยครับพี่คือว่าดูสภาพของการงานเคลียร์งานนู่นนี่นั่นเลยเลยตัดสินใจมาทำงานก่อนเลยค่อยทำคลิปทีหลังก็ค่อยตัดอาทิตย์นู่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอาจจะงานแบบรกเท่าหัวกูก็ไหนๆไม่อยากจะเสียเวลาไปดูครับไปน้องฮ่าเจอกันมาดิคลิปแรกมันคืออะไรวะงานวิทยาศาสตร์อะไรวะไหนๆไปดูดีกว่าพันพื้อ ไม่อร่อยแล้วชีวิตนี้เอาฮาอย่างเดียวเว้ย โอ้ยมันฮิตยังไงวะ แล้ว ดีไกลเกิน ไม่ต้องห่วงนะชีวิตบ้านๆเอาฮาอย่างเดียวนะฮะถือว่าก็ very good ฮะเอาไปเลยล้านฉาบโอเคฮาละกันโอเคคลิปต่อไปเว้ยมาดิมาดิมาดีเลยเจอกันในในคลิปอะไรดีวะ
눈에 가득했던 파 도
ทารามุสุเค้ก
너 를 보 며
ดูกู เอา ดูแม่งก็แปลกใจจัด เค้ก
마치 넌
เค้ก
달콤한
What the hell กูว่ารู้สึกแปลกๆตานะ ถ้ากูประวัติศาสตร์ไปลง TikTok เนี่ยไม่ต้องหวังนะ ปวดหัวฮะ <laughs> ก็พอแล้วฮะลาสามโอเคโอเคจบการลากันไปทำจริงเถอะ เคยดูเรื่องไอ้พัสุโลหน้าด้านไหมครับก็มันชีวิตติดหนองก็ไปดูดีกว่าใน TikTok นะครับก็โคตรเท่ไหนดีกว่า
โดนแรงกดดันทางสังคมไป้มากขนาดนั้นน้องยังกล้าเอาหน้ามาเสนอ
โอ อีหน่วงด่าแรงจัด เออ
หาอะไรนะพี่ฟังไม่ได้ยินเลย
What
กูบอกว่ากูหน้าด้าน
โคตรเท่จัด กูชอบไอ้ไอ้ไอ้นายเว้ยโคตรเท่จัดอ่ะ อืมพอแล้วเถอะพอแล้วเถอะไอ้นวงมึงเจอกูเออที่สมมติ reaction ก็ดีไหมดีเว้ยเว้ยก็พอเลยไหนไหนมาดูสาวอนิเมะดีกว่าน่ารักยังไงเว้ยเฮ้เฮ้ไหนไปดูกว่า เฮ้ยน่ารักจัดคอสเพลย์นะ อุ้ย โคตรสวยจัดอะครับวู้ is this fresh ขอเธอเลย so cute so cute โอเคแล้วกันสามสิบล้านฉาบโอเคเอ้าทำไมรู้สึกแปลกๆวะไหนเป็นดูกว่า What the อะไรวะ พอเถอะไม่รู้อะไรกูโบแล้วกันโบเอากดใจแล้วกันอีอีว้าวธาตุไฟแตกนี่หว่าไปด้วยกว่าหาฟู
Oh my god
กุตุ
タートファイテック
โมมุยนี่หว่าคุณเดิม
ピノトメメクスタパ
กับภาพไอ
レトデラポンタム
เสือผมกำ กระถาเพลิงลิปัส
クトズオリンパスコキラス
มันจะสึกไงวะ
パーファイターパーファイタ
แตกธาตุไฟแตก กูปวดใจ ธาตุไฟแตกพอเถอะครับพอเถอะพอเถอะครับไม่ไหวแล้วฮะ ก็ขอกดใจแล้วกันอีเฟียวฟอโคตรเท่จัดว้าวเด็กคนนี้เขาทำอะไรวะแบบอะไรวะเขาวัดสายตามไหมวะก็ไปดูดีกว่า แล้ว ยังไงอะ อะไรวะโอ้ยเด็กคนนี้มีอนาคตแน่ๆฮะอืมมีอนาคตแน่ๆฮะก็ไม่โบครับไม่โบกูเหนื่อย โอเคขอบคุณมากครับสาธุครับ โอเคครับเมื่อคนใต้ได้ยินเพลงมันแรงแบบไหนก็ไปดูดีกว่าครับโอ้ คนใต้ที่รู้ว่าเครื่องมันแรง
เจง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 จำ ตึงตึง เจงจำเจงจำเจงจำ คุยนอนอย่าเช่าแรก
เลโก้
เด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 จำเจงจำเจงจำเจงจำ
จริงจับ ขอฮะ โบรไม่ได้นะครับ โบรไม่ได้เลยครับ โอเคฮะเมื่อคุณได้ยินเสียงเพลงนี้คงจะเป็นอะไรแบบนั้นไปดูกว่า ฮะ พอแล้วเถอะพอแล้วเถอะไม่ไหวถือว่าแบบจินตนาการภาพลวงตาโอเคอืม สิบ
うん。
แล้ว
いや、鹿なかなかなかかしただ。鹿なかなかなかかしただ。
กูซาตาพอแล้ว meme อนิเมะกวางจะล้นหัวแล้วกู โอเคดูเมื่อเพื่อนขี้เกียจดีดกีตาร์ยังไงไปดู ง่ายๆยังไงโอ้ยของแท้จัด โอ้ โห กีตาร์ลวกมือ โอ้ยพอแล้วเถอะมันจะเป็นรันอีกหรือวะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วจำเอาไว้เถอะนายเบสไม่มีปัญญาแน่นอนลำโพงหมู่บ้านที่ญี่ปุ่นยังไงเสียงดียังไงไปดูกว่า ลำโพงหมู่บ้านที่ญี่ปุ่น ก็เสียงคุ้นแปลกๆ โอ้ย นี่เป็นเพลงหมู่บ้านเหรอวะเออเออ ขอไม่ต้องห่วงนะ นี่เสียงข้ามต่างประเทศเหรอวะหรือว่าเขาเปิดเพลงผิดวะเออโบเฮ้ยเสร็จไปหนึ่งประโยควะ ข้ามดีกว่าทำไมรู้สึกมีคุ้นๆเหรอวะไหนไปดูกว่า โอ้ย โอ้ย กูท้อเถอะโอไฮโอไอฮิโร่อะบุโนอะบุโนอนิเมะนั่นนี่หว่าโคตรจะไร้คุณภาพที่หายไหนไหนมาดูนักเรียนสาวนี่หว่าไหนไปดูน่ารักครับเฮ้ โอ้ย เฮียดู ดู โอ้ โอ้ยน่ารัก กูขอเถอะนักเรียนบ้านกู นักเรียนโรงเรียนกูไม่แพ้โรงเรียนอื่นสาวแว่นจงแกเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ผมติดสาวครับ <laughs> จะบอกอย่าบอกกูเป็นลาอูว้าวโรงเรียนนี่มันเทคนิคเป็นจบุญหรือว่ามันเทือนขนาดไหนไปเลยหรือว่าเฮ้ ทีบรถได้หรือวะ โนทิกปิกตาติโยวัดดิฟีดู รถทีบจริงเว้ยเฮ้ย โคตรเสียวว้าว เกือบสี่สิบวะว่ะ โอ้ เชี่ยโคตรเถื่อนจัดเนี่ย ตู้เด็กทีไปเริ่มบินดูอาร์ทีโฟร์เริ่มบินดูโอเคฮะรถนี้มันเถื่อนของแท้ฮะ เออรถเครื่องของพ่อไหมวะรถ เออประมาณนั้นกูชอบเลยกะดิกะดิกะดาโอนี่หว่าไหนไปดูกว่าของเพลงโอ้โหโอเค
If it hadn't been for Cotton Eye Joe,
มันได้จังหวะไหมปะ
long time ago. Where did you come from?
เรียวเรียวเรียวโฟ
Where did you come
เรียกว่าได้บาดู
It hadn't been
โอ้ยได้จังหวะเฉยว่ะ
married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? It hadn't been for Cotton Eye
ได้จังหวะเฉยจ้ะ
Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? It hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
ได้จังหวะเฉยจ้าดา ฮีฮ่า ฮีฮ่าทำไมกูดีดวะหรือว่าผมดีดวะโอ้โอเค โอเคผมชอบกระดาษขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยเมื่อคืนไปดีดเลยวะเออนั่นแหละไปดูดีกว่า อืม เสียงแต่โคตรล็อกจัด แซ็กโซโฟนเดอะร็อก แล้วพันพื้อ มันปาร์ตี้ดูวะ ผสมผสานของร็อกดนตรี มาจับภาพหน้าจอโทรศัพท์เลยครับโอ้โอ้โอ้ พอเถอะเดอะร็อกจริงๆแซ็กปาร์ตี้โอเค แฮ่ โอเคแล้วกันอีเอากดใจแล้วกันหกเก้าหกจุดเก้าล้านของแท้เฮ้ยเฮ้ยมาดูสาวคอสเพลย์ดีหว่ามาดูสาวใส่ชุดคอสเพลย์ดีหว่าไปดูดีกว่าแฮ่เด็กไทยนี่หว่าเฮ้ยน่ารักยังไง เชดโดเพชรบูรณ์ด้วยเว้ย ฮี อัศวินเว้ยชุดประกวดรีไซเคิลจากเมื่อวันที่แล้ว โอ้ยน่ารัก เออถ้ากูเป็นผู้หญิงนะกูจะใส่นะ อย่านะกูเป็นลาอูโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้พอเถอะพอเถอะพอเถอะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ กูไม่ไป โอเคกดใจละกันอีอืมนายนี่ข้าอัศวินนี่หว่าโอ้ อัศวินแบ็กแมนไหนไปดีกว่า เจนยาวยืนกลางใจ อัศวินนาฬิกาว่า แบ็กแมนนี่หว่า โอ้ โคตรเท่จัดอ่ะ รวมมิตรครับอ้ายโอ้ย โอ้ย จบพูดตรงๆว่าขาดสักคำขาดคำคำคำไม่คำพอดีโอเคจบได้แค่กันอีเมื่อโรงเรียนพศจะเป็นยังไงไปดูวงโยของแท้เมื่อครูไม่มานั่งด้วยยังไงวะ ตื้อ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 บันเทิงครับบันเทิง โรงเรียนพศนี่ว่าตึกตื้อตึก ทอสอ ตึงตื้อดึงตื้อดึกตื้อดึกตึกตื้อตื้อตื้อดึกตึกริกตื้อดึก ตึกตึกริกตื้อ ตื้อดึกตื้อริกตื้อดึกตึกตึกริก ตึกตึกริกตึกตึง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 ริกตึงตึงตึกตึงกริงตึงตึงพอเถอะกูไม่ไหวเลยฮะกูไม่ไหวเลยกูจะร่วมไหมวะเออ พอแล้วฮะพอแล้วขาดสติไม่ดีเอากูจะได้กันอีแซกโซโฟนเดอะร็อกนี่หว่าไหนไปดีกว่าฮาฟูโอเคมันล็อกยังไง ผมว่า เสียงคุ้นๆนะ วัดคอปตำรวจนี่หว่า เอาบาร์บี้มาเข้าเพลงเว้ย ความมันบงกลางเกิด เอาจบทั้งเรื่องนะ แล้วตำรวจแล้วไอ้ก่อสร้างมันเป่าแพ้ได้ยังไงวะหรือว่าใส่ชุดคอสเพลย์กูมีอารมณ์เว้ยโอเคกูปวดหัวแล้วกันเฮ้ยมาดูสาวอนิเมะนี่หว่าคอสเพลย์น่ารักไปดีกว่าสามฉาบ เฮ้ย กูเต้นยังไงวะ เว้ยน่ารักอ่ะ ฮี ฮี วู้ พอแล้วกู so cute มากเกินไปเป็นลาอูโอเคโอเคโอ้กูใจนะกันอีหน้าหวานจัดพวกเราจะมาชุมนุมพี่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 น้องดีกว่าโคตรเท่ยังไงวะ
พี่หนวลชีวิตเราดี
เรา เดี๋ยวขอใหม่
เรา
เอามาชุมนุม
ไม่มี
พี่หนวล
ชีวิตเราดี
โอ้นี่พี่หน่วงเอาเรื่องหรือวะตั้งแต่ตอนเรื่องมากวนตีนจัดพอแล้วนะพอแล้วโอเคสมองจะปวดอนิเมะต้องคำสาปยังไงไปดู วัด เสียงคุณคุณนี่หว่า ตีตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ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  กูน่าไปลองทำว่ะเครื่องซักผ้าแต่อย่าไปหาทำเครื่องพังแน่นอนนะ <laughs> ก็พอกันพอแล้วฮะสองล้านแปดของแท้อุ้ย นายไปดูดีกว่า What the hell
My little pony.
นี่เลยใจเกเรอย่างชอบเพราะมาลิโตโพนี่ พอกันเถอะพอกันเถอะพอกันเถอะเอาก็จะได้กันอีก
ว่าเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย
What? What the
มีเมียรักชายไร
ใคร
ลูกสาวไปกันสอง
ทุกคน เฮ้ยคาปิบาร่านี่ว่าหนูอ้วนคาปิบาร่าของจริงนี่หว่าว่าเป็นของจริงของจริงไม่เป็นอะไร เฮ้
เอาก็จะไล่กันอีของเทจัด
ซ้ายไปซ้ายไปเข้ามาเข้าเข้าไปย่อมาไปเคยรู้จักไหมใน TikTok เออโอเคไปดูกว่า เจ้า ได้ได้เป่าได้ได้เย้าได้ได้ไปเกิดมาได้เย้าถ้าเข้าไปได้เข้าไป
ทางตรงจะเกียร์เต้าซ้ายยาวๆ
เออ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  โอเคฮะโอเคฮะตึงตึงฮะตำรวจโคตรเท่เลยครับโอ้โหโอ้โหรักกันอีอีรักกันประเทศไทยรักใครไม่ประเทศไทยโอเครักกันอีคลิปนี้ยาวนี่หว่าการ์ตูนนี่หว่าฮ่าฮ่าโอเคไปดูกว่า
วิธีการกวาดคือเรา
โอ้บักมันนี่หว่า
บ้านเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ
On episode
เรียบร้อยแล้ว
เออ แล้ว แล้วยังเลือกเอาไว้ แล้ว What the fuck
มึงจะกวาดตรงไหนก็แล้วแต่
โอ้
ถ้ามึงใช้เงินเก่งต่อให้มึงไปกวาดตั้งแต่ปากซอย
โอ้ what
เข้ามาในกลาง
เอาทั้งเรื่องจัด อืม ปักมันนี่
จากเมาเมาพอกินเข้าไปห้านาทีหายเมาเลยครับ
โอ้
ครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพียงทัน
เกือบแล้วบ่ายโมง เพียงทันดวงด้วย โอ้ย กูพอแล้วฮะ บักบันนี่กวนตีน เดี๋ยวผมจะลิงก์ description นะครับผม โอเคเฮ้ยเอ็นคอสเพย์นี่หว่า น่ารักจัดอะครับ ไปดูดีกว่า มิดกูนี่หว่าเพลงเนี่ยรักไทยเฮ้ย น่ารักจัดอ่ะ so cute เลย โคตรเหมือนกันเป๊ะ โอ้ย เชดโด กูพอแล้วฮะ กูติดมาเดอร์โดนมากเกินไป นั่นแหละครับ ติดกับคอสเพย์ไปด้วย และการ์ตูนไปด้วย มันควบคู่ไปเลยนะครับ ก็ ขอกดใจแล้วกัน โอเค ว้าว เจ เจคอสเพย์นี่หว่าหรือว่าวีดูวะ เออ นั่นแหละ ไปดูกว่า What the What โอ้ What โด นั่นแหละครับ กูติดมาได้โดนจริง โอเค เอากดใจแล้วกันอีอีเฮ้ย ระบบแบบไหนดีวะ ไปดูกว่า แบบไหนรุ่นเนาะ
괜찮아.
วัดเอาแท็บเล็ต
괜 찮아.
What เอาข้อสอบมาทำเว้ย ว่าตารางเรียน
괜찮아요.
What ระบบรุ่นแบบใด อ่า รุ่นแบบใด
괜
What นี่คือรุ่นแบบใดวะ น่าซื้อไปเลย โคตรเจ๋งแจ่มแนวแบบตา โอเค โอเค พอแล้วกัน จี จี ของแท้ โอเค กดใจแล้วกัน เฮ้ยนอน โคตรเพลงนี่หว่า น่ารัก ไปดูดีกว่า เฮ้ย แปลงร่างขอจะแปลงร่าง เฮ้ย น่ารักอ่ะ เชดูจบแน่นี่วะฮะจบแค่นี้ โอเค อี พี นี้ขอจบสุดท้ายนะครับ ก็ทำนานละไม่ไหวแล้ว เออ โอเค พูดดีกว่าโคตรเจ็บแนวอะโอเค What What the What เป่าแคนในออสเตรเลีย เป่าแคนในสหรัฐ What ม่วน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  อืม จบกับความรู้สึก อืม โอเค อืม ฮ่อก็ อี พี นี้ครับก็ผมขอจบคลิปนี้ครับก็ อี พี ที่สิบเอ็ดรวมมิตรก่อนจะปิดเทอมแกรอยังไม่ทันเว้ย ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จบกับความรู้สึก โอเค บูจบครับจริงๆ บ๊ายบาย